การแต่งตั้งคณะกรรมการสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติในด้านพลังงานซึ่งประกอบด้วยหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลนายการุณกิติสถาพรอดีตปลัดกระทรวงพาณิชย์นายจักรมณฑ์ผาสุกวนิชอดีตปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนายบรรพตหงทองอดีตปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายประเสริฐบุญสัมพันธ์นายพระสุขเวชนายวิเศษจูพิบาลซึ่ง3คนหลังนี้เป็นอดีตผู้บริหารสูงสุดของปตท.ก็ต้องบอกว่าไม่น่าจะมีอะไรใหม่ในการปฏิรูปพลังงานอย่างที่ประชาชนคาดหวังเพราะเชื่อว่าการคัดสรรคณะกรรมการปฏิรูปพลังงานเข้ามาทำหน้าที่คงไม่หนีไปจากคนหน้าเดิมๆที่บริหารจัดการด้านพลังงานของประเทศมาก่อนหน้านี้หากจะอธิบายความเพิ่มเติมจากประกาศดังกล่าวก็ต้องบอกว่างานนี้แต่ละสายส่งตัวแทนเข้ามาอย่างพร้อมเพรียงกล่าวคือสายพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณประธานที่ปรึกษาคสช.พี่ใหญ่แห่งบูรพาพยัคฆ์ก็มีหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลเป็นเสมือนผู้แทนเป็น หรือเซนทะเบียน connection ส่วนชินวัตร connection จะส่งอดีตผู้บริหารปตท.คือนายพระสุขเวชนายวิเศษจูพิบาลนายประเสริฐบุญสัมพันธ์เข้ามาและอาจนับรวมนายจักรมณฑ์ผาสุกวนิชเข้าไปด้วยเพราะอดีตเทคโนแครตจากสภาพัฒน์คนนี้ก็รุ่งเรืองในยุคทักษิณไม่น้อยขณะที่ฟากพระสุเทพเทือกสุบรรณอดีตแกนนำกปปส.ก็ชัดเจนว่าส่งนายปิยสวัสดิ์อมรนันท์ที่เข้าไปยึดหัวหาดในตำแหน่งประธานบอร์ดปตท.ก่อนหน้านี้แล้วชื่อเสียงเรียงนามข้างต้นยังชวนให้จับตาว่าเป็นการส่งสัญญาณต่อสังคมหรือไม่ว่าเงินนี้ปตท.อาจจะมีสิทธิ์แปลงกายเป็นเอกชนเต็มตัว ดูจากแผนการแยกท่อก๊าซจากปตท.ออกมาตั้งบริษัทใหม่ที่เพิ่งได้รับอนุมัติจากคณะกรรมการพลังงานแห่งชาติกพช.ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.นั่งเป็นประธานไปหมาดๆและอาจลามเลยไปถึงรัฐวิสาหกิจการไฟฟ้าโดยเฉพาะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนื่องจากหนึ่งในคณะกรรมการสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติด้านพลังงานที่ชื่อนายวิเศษจูพิบาลเคยปลุกปั้มจะแปรรูปเอาการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเข้าตลาดหุ้นมาแล้วในยุครัฐบาลทักษิณ2มาแล้วเดชะบุญที่แผนการต้องล้มเลิกเพราะคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดมีคำสั่งให้ระงับการกระจายหุ้นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตในตลาดหลักทรัพย์ อย่างไรก็ตามขอย้ำอีกครั้งคือไม่ได้บอกว่าพวกเขามีอำนาจที่จะทำให้เป็นเช่นนั้นโดยตรงเพียงแต่ตั้งข้อสังเกตว่ากลุ่มบุคคลที่เข้ามาเป็นคณะกรรมการสรรหามีแนวคิดมีประสบการณ์ทำอะไรกันมาก่อนและมี connection กับสายอำนาจไหนบ้างซึ่งเลี่ยงไม่พ้นที่จะถูกมองว่าเมื่อพวกเขาจะต้องเลือกสมาชิกสภาปฏิรูปพลังงานก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะเลือกคนที่มีแนวคิดเช่นเดียวกัน คณะกรรมการสรรหาที่คสช.ตั้งขึ้นครั้งนี้ยังมีประเด็นที่น่าสนใจอย่างยิ่งก็คือผู้ที่ได้ชื่อว่าอยู่ในกลุ่มก๊วนชินวัตร connection มีสัดส่วนสูงคือ 3-4 คนในจำนวนทั้งหมด 7 คนอีกต่างหากหากไล่เลียงที่มาที่ไปของคณะกรรมการสรรหาดังกล่าวข้างต้นต้องบอกว่าไม่ธรรมดาโดยเฉพาะในแวดวงพลังงานแล้ว4 ใน 7 คนคือหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรนายวิเศษนายประเสริฐและนายพละก็ล้วนแต่เป็นผู้ทรงอิทธิพลและมีอำนาจบริหารจัดการด้านพลังงานของประเทศและอีกคนคือนายจักรมณฑ์ก็เคยเข้าไปนั่งเป็นบอร์ดปตท.มาแล้วในสมัยที่ดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม การสำหรับหม่อมราชวงศ์ปรีดียธรเทวกุลหม่อมอุ๋ยอดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยอดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีคลังเคยได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีในตำแหน่งประธานคณะกรรมการพลังงานแห่งชาติกพช.ในยุครัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ซึ่งเวลานั้นนายปิยสวัสดิ์อมรนันท์ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและรัฐประหารครั้งล่าสุดหม่อมอุ๋ยก็ได้รับแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาหัวหน้าคสช.และนายปิยสวัสดิ์ก็ได้รับเลือกให้นั่งเป็นประธานคณะกรรมการบริษัทมหาชนจำกัดปตท.ตัวอย่างผลงานสำคัญด้านพลังงานที่ต้องบันทึกไว้ขณะที่หม่อมอุ๋ยนั่งประธานกปช.เช่นมติกปช.ครั้งที่ 4/2549 ครั้งที่ 107 เมื่อวันจันทร์ที่ 6 พฤศจิกายน 2549 ณ ห้องประชุม 301 ตึกบัญชาการทำเนียบรัฐบาลมีมติให้มีการแก้ไขปรับปรุงพรบปิโตรเลียม พ.ศ. 2514 โดยปรับปรุงอำนาจหน้าที่ของรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานองค์ประกอบและอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการปิโตรเลียมรวมทั้งขั้นตอนการพิจารณาอนุมัติและอนุญาตเกี่ยวกับการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมให้เหมาะสมยิ่งขึ้นเพื่อเพิ่มแรงจูงใจในการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมอีกหนึ่งผลงานก็คือการมีมติกปช.ครั้งที่ 2/2550 ครั้งที่ 111 เมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2550 ในห้องประชุม 301 ตึกบัญชาการทำเนียบรัฐบาลเรื่องการจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อศึกษาการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานนิวเคลียร์โดยเห็นชอบให้มีการจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อเตรียมการศึกษาความเหมาะสมการผลิตไฟฟ้าจากพลังนิวเคลียร์เป็นมติคำร้องนำร่อง หลังจากนั้นมีการศึกษาโครงการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อย่างเป็นเรื่องเป็นราวกระทั่งบรรจุไว้ในแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้า PDP 2010 ของ ที่ วางแผนสร้าง 5 โรงจำนวน 5,000 เมกะวัตต์โดยแห่งแรกจะผลิตไฟฟ้าเข้าระบบในปี 2563 ส่วนโรงที่ 2 3 4 และ 5 จะผลิตไฟเข้าสู่ระบบในปี พ.ศ. 2564 2567 2568 และ 2571 ตามลำดับแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะที่ญี่ปุ่นระเบิดจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวทำให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตต้องพับแผนนี้ไปก่อน สำหรับอีก 3 คนคือนายประเสริฐเป็นอดีตประธานเจ้าหน้าที่บริหาร CEO และกรรมการผู้จัดการใหญ่ปตท.นายพละอดีตผู้ว่าการปตท.และนายวิเศษอดีตกรรมการผู้จัดการใหญ่ปตท.อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริยเดชและรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานยุครัฐบาลทักษิณ2ก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเช่นกัน โฟกัสไปที่นายวิเศษจูพิบาลก่อนใครอื่นเขาผู้นี้มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในรัฐบาลทักษิณกล่าวคือขณะที่นั่งอยู่ในตำแหน่งกรรมการผู้จัดการใหญ่ปตท.ก็เป็น key man คนสำคัญในการแปรรูปปตท.จนสำเร็จและเมื่อรู้จักปตท.ก็เข้ามาเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานตั้งแต่กุมภาพันธ์ 2546 ถึงมกราคม 2548 และสร้างผลงาน ชิ้นเอกอุต่อเนื่องก็คือสานฝันรัฐบาลพรรคไทยรักไทยแปรรูปการไฟฟ้าฝ่ายผลิตจนเกือบสำเร็จหากไม่เจอคำสั่งศาลปกครองสูงสุดเสียก่อนป่านนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็คงเข้าตลาดหุ้นเรียบร้อยโรงเรียนชินวัตรไปแล้ว นายวิเศษได้ชื่อว่าเป็นกุนซือคนสำคัญของนายแพทย์พรหมินทร์เพราะถ้าจะว่าไปแล้วรัฐบาลทักษิณนั้นหาได้มีความเชี่ยวชาญช่ำชองในกิจการพลังงานมาตั้งแต่ต้นด้วยว่าเติบโตมาจากธุรกิจโทรคมนาคมเป็นหลักกระทั่งมาเจอเพชรเม็ดงามที่ชื่อวิเศษจูพิบาลนี่แหละที่ทำให้รัฐบาลทักษิณสามารถทะลุทะลวงเข้าสู่ใจกลางธุรกิจด้านพลังงานกิจการสาธารณูปโภคที่เป็นเส้นเลือดสำคัญของประเทศและเมื่อนายแพทย์พรหมินทร์ลุกจากเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานไปรับตำแหน่งเลขาธิการนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรก็ส่งมอบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน 11 มีนาคม 2548 ถึง 19 กันยายน 2549 ในรัฐบาลทักษิณ2ให้กับนายวิเศษคนนี้นี่เอง นอกจากจะเป็นพี่เลี้ยงข้างกายนายแพทย์พรหมินทร์แล้วเขายังอยู่เบื้องหลังกุศโลบายในการกล่อมแกมบังคับให้พนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตกว่า 26,000 คนยอมอ่อนให้ข้อกับนโยบายแปรรูป สภาพเป็นบริษัทจำกัดมหาชนเพื่อเร่งรัดเข้าระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ภายในเดือนพฤษภาคม 2548 เร็วกว่ากำหนดเดิมถึง 2 เดือนนอกเหนือจากเงื่อนไขการขึ้นเงินเดือนให้กับพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิต 15% ยืนยันไม่ปลดพนักงานก่อนเกษียณและข้อเสนอของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่ต้องการเป็นผู้ผลิตไฟฟ้าสัดส่วน 50% ของความต้องการใช้ในประเทศและต้องการเป็นผู้ซื้อไฟแต่เพียงผู้เดียว ไพ่ใบสุดท้ายที่ทำให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตต้องพังงะคือแผนการที่กระทรวงพลังงานระบุว่าต่อจากนี้ไปการไฟฟ้าฝ่ายผลิตจะไม่ใช่รัฐวิสาหกิจเดียวที่ผูกขาดการผลิตไฟฟ้าอีกต่อไปเมื่อกระทรวงพลังงานมีนโยบายชัดเจนที่จะผุดโรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วมขนาดเล็กขนาด 20-30 เมกะวัตต์กระจายตามแนวทางการวางท่อส่งก๊าซธรรมชาติมากถึง 400 โครงการแทนการลงทุนโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่ใช้เงินลงทุนสูง ตัวละครที่เข้ามาในจังหวะที่พอเหมาะคือบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเจ้าของธุรกิจจัดหาและจำหน่ายก๊าซธรรมชาติพนายแพทย์พรหมินทร์ใช้ปตท.เป็นเครื่องมือกดดันการไฟฟ้าฝ่ายผลิตด้วยประโยคทองที่ว่าปตท.จะเป็นเจ้าของโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าขนาดเล็กตามแนวท่อส่งก๊าซแบบไม่ง้อการไฟฟ้าฝ่ายผลิตและขู่อีกว่า รัฐบาลมีนโยบายชัดเจนโดยกระทรวงการคลังจะตั้งซุปเปอร์โฮลดิ้งขึ้นมาถือหุ้นในรัฐวิสาหกิจและดูแลการบริหารจัดการหากรัฐวิสาหกิจโตไม่ปรับตัวก็เลือกอีกแหล่งมาดำเนินการแทนได้ทำให้ประเทศมีทางเลือกสูงขึ้น วงในระบุว่าข้างหลังท่วงทำนองอันแยบยลของกระทรวงพลังงานในการผลักดันให้พนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตยอมรับการแปรรูปมีชื่อของวิเศษจูพิบาลอยู่ด้วยโดยไม่มีข้อสงสัยโดยเฉพาะในหมากที่มีปตท.เป็นตัวเดินเกมเพราะเขาคืออดีตกรรมการผู้จัดการใหญ่ปตท.ซึ่งลงจากตำแหน่งและส่งไม้ต่อให้กับประเสริฐบุญสัมพันธ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ปตท.คนต่อมา นอกจากนั้นแล้วนายวิเศษยังเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการผลักดันโครงการแรมบิดหรือโครงการสะพานเชื่อมเศรษฐกิจซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์การด้านพลังงานในภูมิภาคมูลค่าหลายแสนล้านบาทรวมทั้งโครงการปิโตรเคมีระยะที่3ที่มีมูลค่า4แสนล้านบาทที่ปตท.เป็นแกนนำสำคัญ โดยโครงการนี้ทำคลอดกันแบบพิกลพิการในยุครัฐบาลทักษิณ1ถึงรัฐบาลทักษิณ2และต่อเนื่องมาสำเร็จในยุครัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์สำนักข่าวอิสรารายงานว่าปัจจุบันนายวิเศษจูพิบาลเป็นกรรมการบริษัทที่ยังเปิดดำเนินการ5แห่งได้แก่บริษัทเก้า JP จำกัดบริษัท J Power Holding ประเทศไทยจำกัดถือหุ้นใหญ่2บริษัทเก้า Energy Development จำกัด นายสารัตน์รัตนวดีถือหุ้นใหญ่ บริษัท CUEL จำกัดการออกแบบจัดซื้อและติดตั้งแท่นขุดเจาะน้ำมันในทะเลบริษัทยูนิไทยชิปยาร์ดแอนด์เอนจิเนียริ่งจำกัดบริษัทเชฟรอน E&C Holding จำกัดกลุ่มเชฟรอนบริษัทยูไนเต็ดชิปปิ้งจำกัดถือหุ้น4บริษัทบางปะอินกอฟจำกัดกลุ่มนายพิทักษ์อินทรวิทยานันท์ถือหุ้นใหญ่บริษัท RCL จำกัดมหาชนกลุ่มบริษัทโง่ฮกจำกัดของนายสุเมธตันทุวนิชถือหุ้นใหญ่ บริษัทที่นายวิเศษยังเป็นกรรมการอยู่ในที่น่าสนใจนอกจากกลุ่มเชฟรอนแล้วก็คือบริษัทเกาเอเนจีดีเวล็อปเมนต์จำกัดที่มีนายสารัตน์รัตนวดีเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ ซึ่งเป็นผู้ชนะการประมูลกำลังผลิตไฟฟ้าเอกชน 5,000 เมกะวัตต์ที่ใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงทั้งหมดโดยเกาและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตมีการลงนามในสัญญาซื้อขายไฟฟ้า PPA แบบเร่งด่วนในปลายเดือนธันวาคม 2556 ซึ่งเป็นการลงนามหลังจากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีประกาศยุบสภาวันที่ 9 ธันวาคม 2556 หลังจากนั้นก็มีการแพร่ภาพชายหน้าคล้ายนายสารัตน์ไปพบกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรที่สิงคโปร์ผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กให้เป็นที่ฮือฮากัน สำหรับนายประเสริฐบุญสัมพันธ์อดีตประธานเจ้าหน้าที่บริหาร CEO และกรรมการผู้จัดการใหญ่ปตท.2 สมัยบิ๊กไฝคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเช่นกันอีกทั้งยังถูกมองว่ามีสายสัมพันธ์เชื่อมโยงกับชินวัตรไม่ว่าเขาจะออกมาปฏิเสธอย่างแข็งขันก็ตาม สำนักข่าวอิสรารายงานเอาไว้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2557 ขณะที่กปปส.ชุมนุมและมีการพาดพิงถึงนายประเสริฐบุญสัมพันธ์กับชินวัตรเอาไว้ว่านายประเสริฐบุญสัมพันธ์กรรมการบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนเป็นกรรมการเครือปตท. 2 แห่งคือบริษัทปตท.จำกัดมหาชนและบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน และกรรมการธนาคารกรุงไทยจำกัดและยังเป็นกรรมการบริษัทเมอร์เมดมาริไทยจำกัดมหาชนเพื่อการลงทุนบริษัทโทรีเซนไทยเอเยนซี่จำกัดมหาชนให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจทั้งสองบริษัทมีกลุ่มบริษัทเซ็นทรัลเดพอซิทอรี่จำกัดจากสิงคโปร์และตระกูลมหากิจสิริ ร่วมกันถือหุ้นใหญ่ ทั้งนี้นายประยุทธ์มหากิจสิริเคยเป็นรองหัวหน้าพรรคไทยรักไทยและเคยเป็นผู้บริจาคเงินรายใหญ่พรรคไทยรักไทย นายเฉลิมชัยมหากิจสิริบุตรชายเป็นรองโฆษกรัฐบาลและเป็นหุ้นส่วนธุรกิจหาวคำของนายพานทองแท้ชินวัตร ถึงแม้นายประเสริฐจะปฏิเสธว่าชินคอร์ปอเรชั่นหรืออินทัชในเวลานี้มีกองทุนเทมาเซกแห่งสิงคโปร์ถือหุ้นไม่เกี่ยวข้องใดๆกับตระกูลชินวัตรแล้วแต่ก็ยังมีสายใยชินวัตรคอนเน็กชั่นที่เชื่อมผ่านบริษัทที่นายประยุทธ์มหากิจสิริเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ให้เป็นที่สงสัยของสังคม ส่วนนายพระสุขเวชนี่ก็เส้นทางเดียวกัน เขาเป็นอดีตผู้ว่าการการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย เป็นกรรมการบอร์ดปตท.ไทยออยล์รวมทั้งบริษัทลูกของปตท.อีกนับไม่ถ้วน และที่น่าสังเกตก็คือเขานี่แหละที่มีบทบาทในการฟื้นฟูกิจการบริษัท TPI และนำไปสู่การฮุบกิจการของ TPI ให้เข้ามาอยู่ในเครือปตท.ในยุครัฐบาลทักษิณหนึ่งในที่สุด เรียกได้ว่าเขาเป็นคีย์แมนคนสำคัญที่รัฐบาลทักษิณเลือกใช้เมื่อต้องการจะยึด TPI อย่างเด็ดขาดซึ่งเวลานั้น พละสุขเวชค่าจ้างเฉลี่ยจากทุกเก้าอี้ตกปีละ 25,500,000 บาทเป็นอย่างต่ำและยังได้ค่าตอบแทนในรูปของหุ้นอีกมูลค่ากว่า 43,600,000 บาท ปัจจุบันนี้นอกจากนายภระจะเป็นเจ้าของธุรกิจเหมืองแร่ชื่อบริษัท PS Resources จำกัดแล้วสำนักข่าวอิสรายังรายงานว่านายภระยังเป็นกรรมการบริษัทที่เปิดดำเนินการ 4 แห่งคือ บริษัท Empire Asia Energy Group จำกัดที่ปรึกษาด้านพลังงานกลุ่มนายไพโรจน์เปี่ยมพงษ์สารบริษัทไทยโซล่าเอเนจีจำกัดมหาชนประกอบธุรกิจพลังงานกลุ่มนายประชามาลีนนท์เป็นเจ้าของมีนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริยเดชอดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรียุครัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตรและนางเสรีเป็นศิษย์สุวรรณร่วมเป็นกรรมการ บริษัทยูเนียนปิโตรเคมีคอลจำกัดมหาชนนำเข้าและจำหน่ายเคมีภัณฑ์นางกาญจนาสุวรรณภาสีถือหุ้นใหญ่บริษัทสุด ทศมิตร จำกัดให้เช่ารถยนต์และพัฒนาโปรแกรมมีนายสิทธิพรรัตโนภาสเป็นเจ้าของ ส่วนนายจักรมลผาสุกวนิชดังลำตรงตำแหน่งเลขาธิการสภาพัฒน์ครบเทอมเมื่อปี 2547 รัฐบาลทักษิณก็แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมและเข้าไปนั่งอยู่ในบอร์ดปตท.และท็อป สองบริษัทนี้ให้ค่าตอบแทนแก่กรรมการในอัตราที่สูงมากและมักมีการแจกหุ้นอย่างสม่ำเสมอเป็นผลที่ทำให้นายจักรมลได้เงินค่าจ้างเฉลี่ยขั้นต่ำไปถึงปีละ6,700,000 บาทกับหุ้นในพอร์ตอีกมูลค่ากว่า25 ล้านบาทช่วงปี 2549 ช่วงเวลาที่นายจักรมลรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่ราชการและทางขาควบตำแหน่งกรรมการบริษัทเอกชนในสมัยรัฐบาลทักษิณนั้นมีโครงการลงทุนสำคัญที่รัฐบาลกำลังขับเคลื่อนก็คือการพัฒนาอุตสาหกรรมปิโตรเคมีระยะที่ 3 พ.ศ. 2547 ถึง 2561 มูลค่า 4 แสนล้านบาทนโยบายที่ใช้ก๊าซในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีตามเป้าหมายเพิ่มมูลค่าก๊าซธรรมชาติเป็นการสร้างโอกาสแสวงหารายได้และกำไรอย่างงดงามให้กับปตท.ซึ่งผูกขาดธุรกิจก๊าซแต่เพียงผู้เดียวนี่คือโฉมหน้าของคณะกรรมการสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปพลังงานของชาติที่คสช.แต่งตั้งขึ้นมาซึ่งเมื่อเห็นรายชื่อผลงานรวมทั้งสายสัมพันธ์หลายคนคงมีคำตอบล่วงหน้าแล้วว่าปฏิรูปพลังงานรอบนี้จะออกมาเป็นเช่นใด